สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องเลาะป่าอีกแล้วจ้า เบิ่ง ย่างเข้ามา พ้อเห็ดล้ม นี่สิเป็นเศษเห็ด สิเอามาถิ่มในป่า นี่ มาเบิ่งว่าสิพ้อเห็ดเผิ้งบ่พี่น้อง มาเบิ่ง อันนี้ป่าข้างบ้าน พ้ออยู่พี่น้องเห็นบ่ นั่นเน่าแล้ว ยายเคยมาเอาเพิ่นออก ถ้ายายเห็นเห็ดเผิ้ง ยายสิเอานี่เห็นบ่ เชื้อเห็ดมาถิ่มนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เพิ่นเน่าแล้ว แต่ฝนตกซุมื้อเนาะพี่น้อง ก็บ่กล้าออก ก็บ่เป็นหยัง <laughs> พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้วจ้า เอาได้บ่ อู้ งามอยู่พี่น้อง ซุมเอาไปน่ะตากแห้งแล้วพี่น้อง ย่างต่อจ้า ดอกแรกแหกหมานเนาะพี่น้อง จั่งซี้แหล้ว งวกมาอย่าแม่นเหยียบเห็ดพี่น้องเบิ่ง ยังมีดอกงามอยู่เด้นี่ <laughs> ได้บ่ เป็นเชื้อรา ก็บ่เป็นหยัง ส่ำนี้ก็เอา ย่างต่อจ้า ไปช้าๆ พี่น้อง คือใบไม้ฮ้ายหัวเห็ดก็เลย อันนี้เห็นจนเน่าเลยพี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง อันนี้ก็แม่นนั่น ดอกใหญ่ๆ เพิ่น เห็ดเผิ้ง เห็นแต่ขาเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นสิแบบว่ามันออกบ่สมบูรณ์เนาะ ผิดฤดูกาลของเพิ่น <laughs> ได้บ่ดอกนี่ ขาเอาได้อยู่ขา คือเพิ่นเพิ่งจะออกเนาะพี่น้องเบิ่ง อุ้ย อันออกก็ออก อันเฒ่าก็เฒ่า กล้องเป็นหยังบุ ว่าหั่นเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ้งนี่นี่ เน่า เอาได้บ่ เอาได้บ่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ยายก็ย้านตั้งแต่เพิ่นมาไล่สัตว์ไล่ป่า เบิ่งยากอยู่พี่น้อง หัวเห็ดกับใบตอง มาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยเน่าซ้ำเอาบ่ได้ คันบ่ย่างส่องอีหลีก็บ่เห็นพี่น้อง เบิ่งหัวเพิ่นแหน่กับใบไม้ เห็ดหน้าฝน หายากเบิ่งยากอยู่พี่น้อง <laughs> นี่งาม งามงาม โอ้ย เห็ดตกมือ เอ้า นี่ นี่อีก อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง นี่ อยู่ใกล้ๆกัน เอาได้บ่ อุ้ย เอาบ่ได้ซ้ำ เพิ่นเปีย ฮะ เห็นบ่ เพิ่นเปียแล้วพี่น้อง อันนี้เด้ เอาได้บ่ ขาเพิ่น เอาแต่ขา ขา ขา นางมารร้าย แดงๆ นางมารร้ายแม่นเบิดพี่น้อง อันนี้เด้ เอาได้บ่ อุ้ย เอาแต่ขาพี่น้อง เอาขาได้บ่ ขา ขา ดูน้ำตกตาดโตน <laughs> น้ำตกพี่น้อง น้ำตกโคก เห็นนะ หั่นน่ะ ฝนตกซุมื้อเนาะ น้ำโคกเด้พี่น้องนี่ ป๊าด อยู่ใกล้หนทางพี่น้อง เอาได้บ่ เอาบ่ได้ โยนไปข้างในเกิน ยายเห็นโดด ป๊าด พี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่ง ยาย นี่แม่นอยู่ใกล้หนทางนี่แหม รถอันนั้นเพิ่นแล่นมาอยู่เด้ พุ้นน่ะ ป๊าด จะมาขี้ตมกระเด็นใส่เบิ่ง เอาได้บ่ เอาแต่ขา หั่นน่ะ ปื๊ด พี่น้อง เอาแต่ขา เอาแต่ขา ย่างเข้ามาอีก เอาได้บ่ อุ้ย เบิ่ง นี่ พี่น้องเบิ่ง อยู่ใกล้หนทางนี่ รถแล่นอยู่บ่หั่น เบิ่ง นี่ นี่ แม่นขาก็เอาบ่ได้สองดอก สามดอก อุ้ยเอาได้อยู่ถ้าเบิ่งยายสิเอาเฮ็ดเบิ่งกันนี่เบิ่ง ออกเป็นจุ่มจนว่าเฒ่าถิ่มเบิด เอาได้บ่พี่น้องเอ้ยเน่าถิ่มเห็ดลักออก คนก็ย้านฝน บ่ได้เข้ามาเบิ่ง โอ้ยน้องเบิ่งเอาแต่ขาก็เอาเนาะพี่น้องเอาขาเอาได้บ่เอาบ่ได้ก็บ่เอา เป็นจั่งซี้ล่ะมันว่ามัน เทิงตัดเทิงจมเนาะ <laughs> ฮะ ซ้ำนี่ก็เอาว่ะ อันที่ยายเคยว่านี่ล่ะเพิ่นออกคือหัวปลาลูกคอก หม้องนี้ล่ะพี่น้อง เอาได้บ่ อู้อมน้ำคัก ลืมให้พี่น้องเบิ่งมันอยู่พี่น้อง ว่าได้เอาไปตากตื้มกันเนาะ ปาดพี่น้องเบิ่ง ว่า เห็ดแช่น้ำเห็ดเผิงแช่น้ำ <laughs> เอาบ่ได้ซ้ำ เบิ่ง เห็ดเผิง เอาได้บ่เอาบ่ได้อมน้ำ เฮ้ย ยายมาหม่องเก่าพี่น้องรอบ้าน นี่หม่องที่ว่าอั่น ฝรั่งมาเพราะว่าเบิ่งส่องเบิ่งอีก ตามคาดพี่น้อง เห็นบ่ตามคาดตามคาด งาม ก็สิวางสั่นเห็นหัวอั่นบ่ทันได้มิดใบตองเนาะก็เลยมาส่องเบิ่งอีก งามอยู่เห็นบ่ งาม หาต่อหาต่อพี่น้อง เห็นบ่หม่องเก่าเด้พี่น้องเมื่อวานเนี่ย อันหม่องที่ว่าพ่อฝรั่งตัดแหม มาอีกก็ได้อีกเห็นบ่ มาซ้ำเก่า อันนี้สิแม่นเห็ดเผิ้งเลือดพี่น้อง นี่เอาอยู่เนาะ มันไปใหญ่แลนน้ำยายบ่ เอาอยู่งามอยู่ มีพี่น้องเพิ่นกินอยู่เอาผสมกันไปนี่ ให้ FC เห็นบ่ใบตองกระปุกอยู่เอาได้อยู่ขาพี่น้อง นี่อีกนี่อีกบุ้ยงามงาม อุ้ยขี้ดินเพิ่นแหม มาเรียบหม่องเก่าก็ได้อยู่พี่น้องเมื่อวานหา ฟ้าวๆเนาะ อุ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดเธอเลยอยู่เหยียบแม่นยายบ่เข้ามาอีก หาเห็ดเผิ่งต้องไปซ่าๆเด้อพี่น้อง เบิ่งหัวเห็ดนี่สีคือใบไม้ <laughs> ได้หลายแล้วพี่น้องได้หลายแล้ว ถ้าแดดออกนี่พี่น้อง สองมืออุ้ยคือสิอล่างช่างอยู่ยายว่า คือเดี๋ยวไปคือตั้งจุกูจิกีอยู่เนาะ เศร้าเด้อฝนเลย <laughs> พุ่นน่ะเบิ่ง ตกซุมื้อพี่น้องเมื่อคืนก็โจกโจกคือฟ้าหัว พี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ่งเด้นี่นี่ ฮะ เพิ่นเน่า พ่อให้พี่น้องเบิ่งโอ้ เบิ่ง ครึ่งหนึ่ง อิหยังมาเตะเพิ่นบ่ นี่ดอกหนึ่งได้บ่ เอาขาอุ้ยได้อยู่พี่น้องเบิ่ง ได้ ปาดเอาได้บ่พี่น้อง <laughs> ฮะ พุ่นน่ะ ปื๊ดเบิ่ง นี่ ก็สิเอาได้แตะขาเนี่ย โอ้ย ขาก็เอาบ่ได้ตัวพี่น้อง ท้องห้องเอาบ่ได้เอาได้ดอกเดียวนี่เราเบิ่งซุ จุ่มเดียว เอาเพิ่นไว้นี่พี่น้องให้เพิ่นเป็นเชื้อ ก็ดีคือกันนี่ให้เพิ่นเป็นเชื้อ เอาได้บ่ เป็น เอาไว้นี้ เดินต่อพี่น้อง กลับมาหม่องเก่าอีกแล้วพี่น้อง สิง้อเมียบ้านว่าซั่น มาพ้ออยู่ หม่องกระเป๋าแดงนี่ล่ะ เอาแต่ขา ได้บ่ เอาได้บ่ เอาได้อยู่ พี่น้องเอ้ย กลับมาหม่องเก่า <laughs> ห่างพ้อเบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ เนี่ย ย่างกลับมาว่าสิเมียบ้าน มาพ้ออีกล่ะ หม่องใกล้ๆ กับที่ว่าอันฝรั่งเพิ่นตัดขาเห็ดน่ะพี่น้อง นี่ โอ้ หมานอยู่พี่น้อง พายเซ่พุ้นแหละ ลูกทาส เมียนำยายบ่ โอ้ หมานพี่น้อง หมานหมาน ย่างเลยมาอีก เห็นอีกนี่ สิเอาอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง วนอยู่หม่องเก่านี่ล่ะ <laughs> ฮะ แดดออกเถิน หนีเถอะฝนเอ้ย หนีเถิน ได้บ่ ยามมันบ่มีจักคำก็เอาเด้อพี่น้องนี่ ได้หลายคำอยู่เด้ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง ดอกเห็ดกับใบไม้ มันเบิ่งยากแหมพี่น้อง ลูกทาสนี่หลายขนาด พอเอาได้อยู่พี่น้อง ปาด ลูกทาส พาเมียบ้านนำบ่ เอาได้อยู่ แจ้งออกเห็นบ่ บ่แม่นบ่ายโมงแล้วติพี่น้อง อัน พระอาทิตย์สว่างไสวขึ้นแล้ว กล้องยายคือเป็นจั่งซี้ พระอาทิตย์ ก็สิเดียวบ่เห็นดอกพี่น้องเบิ่ง แสงลำไร ยายก็สิขอลาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า เบิ่ง หมานอยู่ ฮ้องเอ้อเอ้อก็บ่ได้ยินดอกพ่อใหญ่ บ๊ายบาย